มาชมกันในส่วนถัดไปนะครับ ตอนนี้เราก็รับตัวเครื่องกลับมาจากพี่เก่งเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะแต่ว่าพอดีตอนนี้เนี่ยน้องเขาติดงานกันอยู่ผมเลยถ่ายแบบนี้ไปก่อน ก็คือประกอบปั๊มน้ำมันเครื่องที่เราเห็นตรงนี้ ตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าเวลาเครื่องเนี่ยน้ำดันหรือว่าใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยมันคือตูดก็ด้านล่างเนี่ยมันจะมีตะแกรงนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ ตะแกรงตรงนี้เนี่ยนะครับ เวลาที่ ใช้งานไปนานๆเนี่ยมันมีโอกาสที่เม็ดเขม่าที่อยู่ในน้ำมันเครื่องเนี่ยจะขึ้นมาอุด นะครับ ซึ่งสาเหตุเดี๋ยวค่อยว่ากันเนื้อมันมาเยอะแยะ มาทั้งจากความไม่สมบูรณ์มาทั้งจากน้ำมันเครื่องเองนะครับ ทีนี้ถ้ามันอุดมากๆปัญหาคืออะไร มันไม่อยู่แค่ตะ ตะแกรงตรงนี้หรอกครับ มันหลุดเข้าไปในนี้ได้นะครับ เพราะนั้นหัวใจสำคัญอีกหนึ่งอย่างคือ เราจะต้องผ่าปั๊มน้ำมันเครื่องออกมาล้างให้ลูกค้าด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ทีมงานเขาผ่าไว้เรียบร้อยแล้วกำลังประกอบกลับเข้าไปนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าเครื่องเนี่ยมันพลิกอีกด้านหนึ่งขึ้นมานะครับนะแล้วก็เดี๋ยวเราทำความสะอาดขอบอะไรเสร็จเนี่ยเขาก็จะเขาเรียกว่าปิดอ่างลงไปนี่นะไปดูเห็นไหมคือเครื่องเนี่ยสะอาดหมดแล้วเห็นไหมข้างในนี่กิฟเลยนะ ด้านในเนี่ย นะครับก็ทางพี่เก่งเขาประกอบมาเรียบร้อยทั้งหมดแล้วเคลียร์ลงเคลียร์แลน จัดการเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องมันจะออกมาเนี่ยสมบูรณ์แน่นอนนะครับตอนนี้เราก็มาประกบในส่วนของปั๊มน้ำมันเครื่องเข้าไปเดี๋ยวปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาเครื่องเนี่ยขึ้นแท่นแล้วพลิกนะพอดีน้องๆเนี่ยเขาชอบแบบวางกับพื้นนะครับแต่เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะพลิกขึ้นบนแท่นนะครับแล้วก็ค่อยมาจัดการกันต่อในส่วนถัดไปซึ่งเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูว่าตีปอกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไง นะครับรายละเอียดด้านอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงเนอะอ่ะให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ชัดๆออยเจ็ตอยู่ข้างในนั้นนะครับสะอาดเลยนะครับ นะแล้วก็ใช้จระบีประกอบเครื่องนะครับนะใช้น้ำมัน เอส เอ็ม บี Oil อย่างดีนะ นี่ นะครับยังอ่างเนี่ยเขาล้างเตรียมไว้ระดับหนึ่งแล้วแต่เดี๋ยวต้องมาเคลียร์ใหม่นะครับ ทั้งหมดแล้วก็ประกบเข้าไปแบบนี้แหละนะครับรอรอชมในตอนต่อไปครับ ก็ step ต่อไปนะครับหลังจากที่ช่างเนี่ยปิดอ่างน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็เอามาติดไว้บนแท่นนะเอาเครื่องขึ้นมาแล้วก็มันจะพลิกให้ดูนะครับว่าเนี่ยคันนี้ตีปอกเป็นยังไงเนี่ย สังเกตนะครับมันจะเป็นวงสองชั้นเลยนะเห็นไหมคนละสีกันนะครับเนี่ยคือปอกใหม่แล้วก็ ขั้นตอนในการทำเนี่ยก็คืออย่างที่บอกพี่เก่งเขาจะมีการขัดเงาด้วยในส่วนของผิวของกระบอกนะครับหนึ่ง ช่วยในเรื่องของการ run-in ให้ดีขึ้นนะครับอันนี้มันเป็นรายละเอียดงานของแต่ละที่ที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีการลบมุมลบเหลี่ยมที่จำเป็นและคันนี้ที่ผมบอกแล้วว่าเป็นไฮไลท์คืออะไรถ้าคุณทำแต่ฝาสูบ นะครับแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่า เออฝั่งเนี้ยจะต้องแก้อะไรยังไงบ้างหรือถ้าไม่เช็ค ก็จะไม่มีทางเจอแต่คันนี้มีเก็บหัวลูกสูบด้วยนะครับเพราะว่าหัวลูกสูบมันเลยมาหน่อยนึงสังเกตที่ผิวเนี่ย มันจะเป็นผิวที่มีการเขาเรียกว่าล้างออกไปแล้วนะครับมันก็จะเงาเงาเห็นไหมเนี่ย ทำหมดเลยนะครับ ทำเคลียร์หมดเลยนะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยช่างเขาก็จะมาเก็บพวกเนี่ยความสะอาดของตาน้ำข้างในนี้นะครับอย่างที่บอกคันนี้เนี่ยตาน้ำเนี่ยอย่างตรงนี้เราจะเห็นเลยว่ามันเป็นเหมือน สองสีเลยนะ คือแบบ เป็นแผ่นๆนะนะครับน่าจะ น่าจะใช้อุปกรณ์ช่วยทำได้นะครับก็เดี๋ยวเก็บรายละเอียดไปตรงนี้แล้วก็ ระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ต้องจัดการในเรื่องของฝาสูบด้วยนะครับต้องเปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยแล้วถึงจะมาประกบนะครับก็ คิดว่า เครื่องเนี่ย น่าจะได้เอาขึ้นพรุ่งนี้เย็นหรือไม่ก็มะรืนประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับก็ยังไงก็ได้ติดฟังเสียงเครื่องเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ รับชมกันต่อนะครับในส่วนของการเก็บผิวนะตอนนี้ก็ช่างก็พยายามทำความสะอาดให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่ามันเป็นคราบเกาะเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยนะครับเมื่อเคลียร์ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะประกบฝาสูบละอยู่ด้านนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ ต่อเลยนะครับ เรียบร้อยนะเก็บผิวเรียบร้อย นี่นะครับวาล์วเวอร์บดหมดแล้วแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะเปลี่ยนพวกซีลหมวกวาล์วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวช่างกี้เขากำลังพ่นกาวปะเกนอยู่นะครับนะพอพ่นเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะปิดฝาแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมครับอีกสักครู่ ก็ตอนนี้ช่างหมูนะครับเตรียมวางปะเกนเรียบร้อยมานะครับเดี๋ยวรอในส่วนของ ฝาสูบครับนี่ มาช่างบียกมาแล้ว นี่นะครับ เคลียร์เรียบร้อยอ่ะมาเลยครับ ธรรมชาติเลย อันนี้หลังเครื่องอ่าโอเค มา อ่าปิดกันอย่างนี้นะครับให้เห็นเลย ปลื้มเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีคนลอกกันบ้านผมด้วย แอดมินผมลอกกันบ้านอยู่นะฮะ ก็นี่ครับระหว่างนี้นะครับเนี่ยให้เห็นนะครับคือวาล์วต่างๆล้างหมดเรียบร้อย นะครับแล้วก็เปลี่ยนซีลหมวกวาล์วเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้เนี่ย ก็จะใส่น็อตแล้วก็เริ่มขันตาม step step คืออะไรเขาก็จะมีขั้นตอนในการขันคือกวดไปเรื่อยๆให้มันแน่นไม่ได้ขันทีเดียวให้แน่นและขันให้ได้ตามค่าที่โรงงานเขากำหนดมานะครับซึ่งเราก็จะมี manual อยู่แล้วนะครับในการขันตรงนี้แล้วก็ขั้นตอนนี้สำคัญนะ บางคนอาจจะบอกเฮ้ยขันยังไงก็ได้ไม่จริงไม่จริงนะครับไม่งั้นเขาจะคิดมาทำไมครับว่าต้องขันมากขันน้อยตึงมากตึงน้อย นะครับแล้วก็น็อตนี่น็อตใหม่หมดนะครับชุบน้ำมันที่เกลียวไว้นะครับอ่านี่ นะดูหัวน็อตก็รู้ว่าน็อตใหม่กริป ถามว่าต้องเปลี่ยนน็อตไหมจริงๆน็อตเดิมใช้ได้นะ แต่ งานแบบนี้เครื่องเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องระบบความร้อนมาอยู่เราเอาชัวร์ดีกว่าเราเปลี่ยนน็อตนะครับ นะเพราะว่าเวลามันขาดขึ้นมาเนี่ยเรื่องใหญ่นะแล้วก็ถ้าเกลียวไม่ดีมีปัญหาแน่นอน ก็หลังจากนี้เดี๋ยวเขาจะขันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราไปดู
เจ้าเจอโชคชะตาลิขิต ไม่งั้นเจ้าก็ไม่รอด
เก้าองศาละองศาสองที
ใช่
จบเลย ก็หลังจากที่ขันไล่ step ไปเรื่อยตอนนี้ก็จะเริ่มในส่วนของความแน่นที่เริ่มตึงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะฮะ ก็ขั้นตอนนี้ก็สำคัญหมดนะครับนะครับเนี่ยผมก็พยายามถ่ายให้ดูให้มากที่สุดนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นนะครับว่าขั้นตอนการทำงานทุกอย่างมันมีรายละเอียดหมดนะครับอ่าเครื่องมือที่เราจะต้องใช้เนอะตรงนี้ก็สำคัญนะครับรายละเอียดต่างๆนี่ ค่าความตึงของการขันน็อตฝานี่ก็สำคัญมากต้องพูดแบบนี้ นะครับ ไม่ตัดไม่ตัดอ่าตัดแล้วโอ้โห เล่นกันเหงื่อแตกอะครับ
ลุ้นลุ้น ลุ้นกันเลยสิ เตรียมมายัง
มารับชมกันนะครับอันนี้เป็นการขันองศานะครับก็ช่วงนี้จะต้องโชว์พลังมากที่สุดนะครับ
ขึ้นมาดู
นะพยายามกดหัวน็อตแน่นๆอ่าไปลองดูฝึกกำลังกันไว้ นะครับอ่าเนี่ยเห็นป่ะดูกล้ามนี่ออกแรงแค่แบบ ช่างเต้บอกโหแค่สิวสิว
เอาแบบนี้
อ่า นะครับอ่าดูสินี่โอ้โห นี่ถ้าหลุดไปนี่หงายท้องลงไปเลยตึงก็อยู่ข้างล่างเลยนะครับ
เอาเอายก
นะฮะ
เอาไปเอาตีนเหยียบเหล็ก เออขนาดไหมเออ ตีนนะครับ
โอเคนี่ ดูใครบอกขันไม่แน่นนี่ โอเคไหมพี่หมูผ่านไหม นะครับก็ต้อง คิว ซี งานอย่างเงี้ยให้เด็กทำได้ นะครับหัวบล็อกลงสุดนะโอเคไปไปไป อือหือ
เดี๋ยวดีเนี่ยสามตัวแล้ว แล้วมันเหมือนกัน
อืมไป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 
นี่
โอเค อุ้ยแรงนิ่งนะ
ธรรมดาที่ไหน
นะครับอ่ะระหว่างนี้ให้น้องขันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวไปรอคิวต่อไปครับ มาครับเหลืออีกหนึ่ง step ครับ อีกสองตัวนะครับสำหรับช่างเต้นะครับแล้วเดี๋ยวช่างสมิธจะขึ้นมาโชว์อีกหนึ่งรอบนะฮะ อือหือชิดจาด นี่ ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองไปย้อนภาพดูได้ออกแรงเท่ากันง่ายๆนุ่มๆ ช่างเต้บอกแน่นกว่านี้มีอีกไหม โอเค เรียบร้อยนะครับ step ที่หนึ่งอ่าไป เดี๋ยวตาช่างสมิธแล้วครับ ยิ้มแห่มา เล็งดีๆก่อนจับแน่นๆอ่าจับให้ถนัดนะครับ
ยันไทเกอร์
โอเค
ไอ้เหี้ยยัน
อ่า เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไหวไหมอ่าถ้ามันไอเนี้ยมันใกล้ตัวมันจะยากก็อีกทีนึง อ่าโอเค อ่าบางทีจังหวะมันใกล้ตัวไปเราก็จะหมดแรงนะครับ ก็ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แรงไม่มีตกเลยนะช่างสมิธผม นะครับตอนนี้ก็ปิดตัวสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนี่ก็ถ่ายกันให้ดูสดๆแหละครับว่าการทำงานมีขั้นตอนมีรายละเอียดนะครับการขันเนี่ยขันตามสเปคโรงงานจะดีที่สุด นะครับแต่ถ้าจะ modify คุณจะต้องมีข้อมูลจาก คนที่เขารู้นะครับแล้วก็มีการคำนวณมาแล้วตามนี้เลยนี่เรียบร้อย เนื้อสะอาดกิ๊บ นะครับประเก็นใหม่ครับนี่เห็นนะ ชัดเจนนะ คันนี้ก็จะถ่ายแบบเนี้ยชัดๆสักหนึ่งรอบให้ดูแหละเพราะว่าเผื่อลูกค้ามีคำถามอะไรอย่างนี้ นะครับแล้วก็ในเรื่องของส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมาเก็บรายละเอียดแล้วก็เริ่มปิดไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็คิดว่าหลังจากในคลิปวันนี้ก็ไม่เกินสองวันเครื่องก็ติดแล้วครับ นะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันในตอนต่อไปครับ รับชมกันต่อนะครับตอนนี้ก็เอาเครื่องขึ้นรถเรียบร้อยแล้วอ้าวมาได้เวลาครับ สตาร์ทนะครับไล่ระบบให้มันติดครับครั้งแรกก็จะติดยากนิดนึงนะครับ นะฮะพาไปรับชมพร้อมๆกันเลยเนี่ยแหละ ก็เป็นคิวแรกนะครับคุณเกรียงศักดิ์นะครับคิวที่หนึ่งของปีนี้เลย นะเครื่องอีกหนึ่งตัวก็กลับมาแล้วนะครับนะก็ใกล้แล้วเดี๋ยวจะประกอบต่อเลยนะครับซึ่งตอนนี้แอดมินก็กำลังไลฟ์นะครับเนี่ยแอดมินเข้าก็กำลังไลฟ์อยู่ส่งให้ลูกค้าดูด้วยนะครับในคลิปเนี่ยผมถ่ายให้ชมเพราะว่าอยากให้รับทราบกันครับว่าขั้นตอนการทำงานต่างๆเนี่ยมันมีรายละเอียดยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ ปีนี้เนี่ยเราตั้งใจว่างานต่างๆเนี่ยก็จะควบคุมเวลาให้มันดีขึ้นนะครับส่วนในรายละเอียดของเครื่องยนต์แน่นอนผมบอกเลยว่า ถ้าเอาความคุ้มค่า นะครับทำใหม่ประกอบใหม่เช็คแบบนี้ทั้งตัวดีกว่า รายละเอียดความสมบูรณ์จะดีกว่าเยอะนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยซื้อเครื่องมือสองดีกว่าไหมมันประหยัดในเรื่องของเวลา แต่เครื่องเนี่ยมันก็วัดดวงครับนะฮะนี่ก็พยายามสตาร์ทนะครับไล่อากาศไล่ต่างๆนะเพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีปั๊มติ๊ก ไม่มีมอเตอร์ช่วยนะครับจะต้องใช้ปั๊ม common rail เนี่ยดูดน้ำมันขึ้นมาช่วย นะครับเพื่อให้มันติดนะครับใกล้แล้วล่ะแรงดันมายังพี่หมู ศูนย์อยู่เลยเหรอ อ่าไป นะครับ เอามาแล้ว โอเคติดแล้วนะครับ ติดปุ๊บเดี๋ยวช่างก็จะต้องเช็คนิดนึงน้ำมันเครื่องขึ้นหรือเปล่า ฟังเสียงกัน อ่า นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับเครื่องประกอบใหม่เนี่ยน้ำมันเครื่องหรือชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมันอยู่ข้างล่างทั้งหมดเรียบร้อยเนอะอ่าไม่เป็นไรครับตามขั้นตอนของช่างไฟ นะเพราะว่าอันนี้ GoPro ถ่ายไปมันจะไม่โฟกัสเนี่ยเราแอบลอกการบ้านก็ได้ระวังไม้หล่นลงไปนะ อ่า โอเคชัดเจนนะครับ น้ำมันฉีดแล้วลอกการบ้านกันไปเลย ก็จะฟังเสียงเดี๋ยวเครื่องก็จะเสียงเพราะขึ้นเรื่อยๆ แต่ระหว่างนี้เหมือนเดิมขับไม่ได้ เราจะสตาร์ท run-in ไปก่อนนะครับเพื่อให้ผิวสัมผัสต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระบอกกับแหวนนะครับที่เป็นของใหม่ทั้งคู่เนี่ยเขาเรียกว่าทำความรู้จักกันก่อนบดไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็ไล่ระบบน้ำไปด้วยระหว่างนี้ก็จะเช็คเรื่องระบบความร้อนเช็ครั่วซึม นะครับเมื่อพร้อมระดับหนึ่งแล้วเราก็จะประกอบชิ้นส่วนต่างๆเสร็จแล้ว รอให้พร้อมหลังจากติดเครื่อง run เพียงพอแล้วเราก็จะไปขับทดสอบครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยเสียงสตาร์ทแรกของเครื่องแก้ไขน้ำดันนะตอนนี้เนี่ยเห็นไหมทีมช่างเนี่ยเขาก็ นั่งเช็คหมดนะครับว่ามีอะไรรั่วซึมผิดปกติอะไรหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียง เรื่องของเหลวนะครับนะ อ่าโอเค ก็สำหรับคิวถัดไปก็จะเป็นคันด้านในนู้นครับคิวที่สองนะครับแล้วก็ที่หน้าร้านตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งคันมารอแล้วเป็น ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เหมือนกัน นะครับลูกค้าสนใจหรือต้องการจะ service หรือจะซ่อมน้ำดันก็แจ้งแอดมินไว้นะครับเมื่อถึงเวลาเราก็จะสอบถามว่าท่านสะดวกหรือเปล่า งานแบบนี้เร่งไม่ได้นะครับนะแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่เข้าใจนะครับทำออกไปเนี่ยเรารับประกันงานให้ สองหมื่น กิโลเมตรอยู่แล้วก็เดี๋ยวไปติดตามกันต่อเมื่อพร้อมจริงๆก็น่าจะไปถ่ายกันในตอนทดสอบเลยครับนะครับ